อาหารฝึกกินอาหารกับแม่ด้วยนะครับ น้ำลายไม่ยืดไม่ไหลนะครับ อาการปกติแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม มาอยู่กับน้องน้ำมนต์กับพังน้ำหวานเหมือนเดิมครับ อยู่กับเราช่องพังขันเงินนะครับ วันนี้มาอัปเดตน้องน้ำมนต์นะครับ ช่วงเช้าครับ เมื่อคืน มาถ่ายแล้วลงไม่ได้เลยนะครับ มืด กล้องควานหลายไม่ค่อยจะดีนะครับ โทรศัพท์ไม่ค่อยจะดี มืดมาก ก็เลยมาถ่ายได้แต่ตอนกลางวันนะครับ ตอนนี้น้องก็อยู่กับแม่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ กินอาหารกินนมจากคุณแม่เหมือนเดิมครับ ช่วงเช้าไม่นอนครับ ควานหลายมาเจอไม่นอน โอ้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 จะปลดโซ่ให้คุณแม่อีกแล้วนี่ สาวน้อยขี้ดื้อนี่ จะปลดโซ่ให้คุณแม่อีกแล้ว เจ้าเด็กน้อย อันนี้อันนี้ดึงดึงดึงเออดึงเข้าไป เออดึงเข้าไป เออทับมือเจ้าของ <laughs> เหยียบโซ่ทับมือตัวเองนะครับ เอาจบบัดนี้จะได้เอามือออกได้หรอ เข้าตาโซ่นะ น้องน้ำมนต์เอามือล้วงเข้าไปใน รูของโซ่นะครับ ดูอาปากอาคอเลยเนี่ย อันนี้ไม่มีใครมาเล่นด้วยเลยนะครับ ควานหลายก็ไม่อยากจะเข้าไปเล่นกับน้ำมนต์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวยังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวกลัวจะติดเชื้อจากควานหลายนะครับ ก็มายืนดูอยู่ไกลๆหน่อย เราไม่รู้ว่าเรามีเชื้ออะไรมั่งอยู่ในตัวของเรานะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ไปเล่นบ่อยๆไม่ได้ ช้างเด็ก เราต้องทนุถนอมครับ กว่าจะได้มาแต่ละเชือกเนี่ยโอ้โห ลำบาก ไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆเลี้ยงง่ายๆนะครับ กว่าจะได้ช้างเด็กช้างเล็ก กว่าจะได้ช้างแต่ละเชือกนี่ก็ต้องอดทนนะครับ ต้องลำบากมากๆเลย ควานหลายก็เคยมี ตัวเล็กนะครับ ควานหลาย ช่วงนั้น ก็เคยมีครับ แต่ไม่ได้คลอดเองนะครับ ซื้อเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ตายแล้วครับ เสียแล้วล้มแล้ว ล้มได้หลายปีแล้วครับ เป็นช้างเพศผู้ครับ ก็มาตัวเล็กๆครับ อายุก็ปีกว่า ตาแดงๆอยู่เลยนะครับ แต่ผอม นอนต้องนอนด้วยครับ ไปไหนก็ไม่ได้ ร้องหาทันทีครับ แม่ก็ไม่ให้กินนม กว่าจะโตโอ้โห เลี้ยงได้สี่ห้าปีครับ น้องก็เสีย รอเชือกใหม่ครับกับสาวขันเงินครับ คุณแม่ขันเงินจะทำให้ได้ไหมไม่รู้นะครับ ขอบุญบารมีของพระครูประกรรม ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ให้ พังขันเงินได้มีลูกเหมือนพังน้ำหวานมั่ง น้องน้ำมนต์ไปเที่ยวหาคุณป้าขันเงินไหมครับ น้ำมนต์ ไปเล่นกับป้าขันเงินไหม คุณป้ารออยู่เนอะ รีบโตไวเด้อ นู่น โชว์ความแข็งแรงนะครับ ดูดึงโซ่ให้คุณแม่คุณแม่โซ่ตึงแล้วเดี๋ยวหนูดึงให้ดูสิครับ จะปลดโซ่ไปให้คุณแม่กินหญ้านะครับ ดูดึง <laughs> ดึง โอ้ ได้กินอะไรไม่รู้นะครับนะเคี้ยวอยู่แบบแบบนี้นะ เอาเอามือเอามือลงเข้าไป เหยียบโซ่เขาไว้ เดี๋ยวก็ถอดมือออกไม่ได้ ทั้งอยากเล่นทั้งอยากนอนนะครับนี่ง่วงนอนแล้วนี่ เล็บน้องน้ำมนต์นี่สวยมากครับ เล็บสีขาว เหมือนแม่ เล็บไม่ดำนะครับ บางเชือกจะเล็บดำมากเลยครับ ใบหูพระเจ้า โอ้ เป็นอะไรคุณหนู ไอจาม I love you นี่ อันนี้เสบียงของ พังน้ำหวานก็เยอะครับ อันนี้ควานหลอยก็ไปเอาหญ้ามาให้ เต็มรถซาเล้งเลย เพื่อบำรุงให้น้ำนมดีนะครับ น้องน้ำมนต์จะได้ไม่ อดน้ำนมนะครับ น้ำนมจะเดินดี น้ำมนต์ โอ้นะ โอ้ได้แนวเรียนดีแท้ ได้อาหารฝึกกินอาหารกับแม่ด้วยนะครับ น้ำลายไม่ยืดไม่ไหลนะครับ อาการปกติแล้วนะครับ น้ำนม น้องน้ำมนต์ก็กินได้ดีนะครับ กินบ่อย กินตามปกติแล้วนะครับ คุณแม่ก็ แข็งแรงดีครับ คนไร แม่แม่นอนจักเทียไปคนไร บ่ท่านนอนจักเทียอะไรมันเนาะ คุณแม่สิบกว่าวันแล้วนะครับ ยังไม่ล้มตัวลงนอนครับ มีแต่ยืนหลับเอานะครับ ไม่กล้าล้มตัวลงนอน
นอนอยู่ครับแต่ว่าลูกไปดูในแต่ท้องก็เลยบ่นอนเลย
เคยเคยสิลงนอนไหมเนาะ
เมียนครับ
แต่ลูกอยู่ใต้ท้องก็เลยลุก
ครับลูกแก้มที่แต่ท้องก็เลยลุก
อืม ควานลอยบอกว่าจะนอนครั้งหนึ่งละ แต่ น้องน้ำมนต์เนี่ยไปอยู่ใต้ท้องกลัวทับลูกนะครับ ก็เลยไม่นอนสักครั้งเลยครับ ก็ต้องรอดูกันอีกต่อไปนะครับว่า อีกกี่วันอีกกี่เดือนนะครับ พังน้ำหวานจะได้พักผ่อนนะครับ จะได้ล้มตัวลงนอนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับกลัวจะเมื่อยนะครับเพราะว่ายืนอย่างเดียวเนาะ ยังไงได้แล้วเนาะครับ นี่คือคุณแม่นะครับ พลังของคุณแม่ มีต่อลูกนะครับ อะไรก็ได้ ทำให้ได้หมดนะครับ เพราะความรักของแม่มีต่อลูกนะครับ ยิ่งใหญ่กว่ามหาสมุทร นี่มานี่หน่อยเร็วน้องน้ำมนต์มานี่หน่อยเร็ว คนสวย คนสวยมานี่หน่อย นี่ครับ คนสวยเรา เล่นอะไรไม่รู้นะครับ นี่น้ำหวานหมดหญ้าแล้วนะครับ ตอนนี้อยากจะกินหญ้าอีกแล้ว เดี๋ยวหญ้าให้ควันให้ น้ำหวานก่อนนะครับ จ้ากันแล้ว โอ้โห เยี่ยมมาก เอาเอา น้ำมนต์จะกินหญ้าด้วย นู่นแน่หูถือเฮ้ย เออสาวน้อยรู้ถือแล้ว นู่น หูจักถือหญ้าเรา เอาใส่ปากบับ ใส่ปากเป็นไหม ใส่ได้ไหม โอ้ แน่นอนว่าเพื่อนนี่ เดี๋ยวใหญ่กล้องกัน ไม่รู้จะกินหรือว่าจะเล่นกันแน่ไม่รู้นะครับ ดูน้องน้ำมนต์ก็เล่นหญ้ากับคุณแม่ด้วยนะครับจะกินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ คงเล่นเฉยๆแหละครับ คงกินไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับผม ฝากทุกๆท่านเลย เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เผื่อจะมีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดนะครับผม เดี๋ยวเรารอดูคลิปหน้าครับผม ส่วนคลิปนี้ ก็ต้อง จบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ